ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ว้ายกลิ่นนี้หอมจังเลยค่ะ
กลิ่นนี้กลิ่น mixed berry ค่ะ ลูกค้าเนี่ยชอบมาก ๆ เลย
งั้นเอากลิ่นนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะเงินค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณแม่คะ
ค่ะ
หนูซื้อสบู่นกไทยมาฝากค่ะ
วันนี้หนูจะไปเดทกับฝรั่งไม่ใช่เหรอลูก
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ ก็จะไปเดทกับริชาร์ดไงล่ะคะเขาจะพาหนูไปดูหนังด้วยนะ
อื ม แต่ไปเนี่ยลูกต้องระวังนะ ฝรั่งเนี่ยมันมือไม้ปุ๊บปั๊บถึงเนื้อถึงตัว มือไม้เร็ว
แล้วหนูต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่ยากลูก เอาอย่างนี้ เวลามันจะมาจับหนูนะ หนูก็พูดไปเลยว่า don't แปลว่าอย่าจ้ะ
อ๋อ มันจะมาจับหน้าอก
ใช่
ให้พูดว่า don't
ใช่
โอเคค่ะคุณแม่ขาแต่ถ้ามันเลยเถิดลงมาจับข้างล่างล่ะคะหนูต้องทำยังไง
หนูก็พูดไปเลยลูกว่า stop แปลว่าหยุด
โอเคค่ะคุณแม่ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ดีมาก
งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมารายงานค่ะ
ดีมากลูกรีบไปรีบกลับนะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋ออ๋อคุณแม่
ตายแล้วลูกสาว นี่หนูไปกัดกับหมาที่ไหนมาลูก
หมาที่ไหนล่ะคะคุณแม่ค่ะ ก็ไอ้ริชาร์ดนั่นแหละค่ะทำหนู
มันทำอะไรหนู
มันจะมาจับหน้าอกหนู หนูก็บอกว่า don't แล้วมันก็จะมาจับข้างล่างหนู หนูก็บอกว่า stop และคราวนี้นะคะ มันจะมาจับทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
แล้วหนูพูดว่าไงลูก
ก็พูดว่า don't stop don't stop don't stop แทนที่มันจะหยุดมันลุยใหญ่เลยค่ะ
โอ้ยตายแล้วลูก ก็หนูไปพูด don't stop don't stop มันแปลว่าอย่าหยุดอย่าหยุด
เพราะว่าคุณแม่คนเดียวเลยสอนอะไรก็ไม่รู้ว่า don't stop don't stop บ้าไปแล้วอ่ะอ๋อ
แต่ไม่เป็นไรลูก
อะ
คนอย่างเอริชาร์ดมันต้องเจอกับคนอย่างแม่ don't stop don't stop
อุ้ย
แม่จัดการเอง don't stop
เอ อ
don't stop
เออ